ไปใส่พ่คาหน่อยจะไปใายไปายไปายพ่อาน,น่อยจะไปตลาดน้ำแม่พ่อคาน่อยเอ้ยไปใายพ่อ้าน,น้อยไป้าย ก็หน่อยสิไปตลาดน้ำแม่ซื้อซื้อเครื่องมาขายเด็กศิบิเขาคนโยบนนอกบมาหน้าตรงเนี้ยาขาดเกินเพือนตะโซไปตลาดซื้อเครื่องง้อยขา,ายตั้งจากวางจากเแยกงานจากการห่อลำลำเพลงสัมาัสขาย มิเพื่อเส้นทางเข้าบ้านออกบ้านสิไปในเมืองไปซื <Sandy working> ้อตลาดไปจ่ายตลาดหรือเส้อซื้อพักาไว้ขายลำบากพี่น้องเอ้ยทุกยากลำบากซีเรียสต้องโซต้องดิ้นรนขั้นบริเวณกับบริจิณนี่แหละใจมือของตำนานหน่อยที่วางจากการหองำทำเพลงเส้นในข้าขายอาหารขายของกินสุปเพื่อน ถ้ามาซากะในลูกไปซาได้ตลาดไปกับปัญญาสมศิษยน้่อยปอกายนอยไปกับปอกายหน่อยดอยลานกำลรถพูใจก่นในระทังเขาบ้าของหอเส้นทางใหญ่ปาน่นะเข้าไปในเบื้องประมาณ้าประมาณสิบแปลัก ออกมาบานาลักต่วนนี้เป็นสาวสามรับกับไปกบมาี่รหน่อยให้าหน่อย จ้าหวตลาดแล้วบันไดจังหวตลาดแล้วระเรบีงธารกิจเหมือง่าจถนนน้อยนเน็ตยังแน่ในตะวันหนึ่งเครื่องเ้าออกกลาสือเครื่องมาครับหลบหลบูกลาดลานไม่ไดู้กใส้ปัญหาจากมาน้ำแม่ก็เลยพามาไม่ได้น หอตลาดแล้วบ,บันนี้พอ่อการน้อยหอตลาดแล้วบันนี้หอตลาดแล้วบ,บนันนี้นะพอ่อการน้อยกับมันหล่อเสุดกันนะแม่ จากเอฟซีมาอุดหนุนเลยนอยู่ที่ตลาดนาหันม่ซอนขายทุกยังตะเบซีนตะเบ็เนี่ยติไก่ทุกยางจะได้พอขาน่อยสางใส่ข้าวนใบสลังสโอ้ยนองยางไปเลยนุ่งยางอ

ลูกไส้ก็มาลดขนาดลูกไส้กัรอเลอรอยรอเนี่ย

เมาซื้อเครื่องพี่น้องรอเลยรอเลยดูปลาดุกอันนี้เดี๋ยว

ตัะตูกกระซิบรเ็นกระปลายีหัวปีนเป็นปลาปาตรงอิทรสดใหม่ๆสดทั้งนั้นเห็ดเพาะเห็ดเพาะตรงงามดีเห็ดเพาะใหม่ๆ

เฮ้วกได้ดิเฮ้ปลวก,ลลกลน้องใสปลานี่ปลานี่โอ้ท้ามสดสด,ด้วยวไผ่มาทนายไหมมันหาตนกีบโอ้สดสดในมันหัวซไผ่ ลเต็มหแล้วดตมัดตมัดหาเสาพเลอาเล้ดก็เสียเสเออถ้ามาแล้วก็ใจเด้อใจวะเจก็มาือนัโทหาพันซอยยี่เนีมาือนะลห้าพันแค่นู้นมาคือแล้วมาคือนะหาพันหาพันเด้อยุคให่จะ้อยไส้เเฮ้ยเต็มมือเลยติ๊บกะเต็มมอเลยติโปก น,นักบอลนักบอนักบอลด้ไปไปซื้อกันต่อซื้อนั่งบัเนีย่างบันียพริดมัเพริกต้องทัาไดน่ต้องซื้อกันจีบไปเลยไปเลย มักเล่นมักเล่นรถอะไดหน่ะแม่หมักเล่นรถส่องหาเด้อลายยางเลยสื่อมานี่รอเลยรอเลย